มาต่อกันเลยนะคะ กับ quest สร้างสระว่ายน้ำที่บ้านค่ะ ก่อนจะไปทำ quest นี้ได้นะคะ จะต้องมี เอ็กซ์ พี ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ มีซิมทั้งหมด สิบ คน สร้างเมืองหนึ่งหลัง แล้วก็ผ่าน quest ก่อนหน้านี้มานะคะ ค่ะ อย่างแรกเนี่ยก็ให้เราไปสร้างสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะ กดที่ไอคอนแล้วก็ทำการสร้างได้เลยค่ะ พอสร้างเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยส่งซิมไปที่สระว่ายน้ำค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ไปกดที่สไลเดอร์ค่ะ แล้วก็กดที่กระดานกระโดดน้ำ อันนี้ก็ให้เราไปกดคุยกับซิมที่ใส่ชุดคอสเพลย์ข้างหน้านะคะ อันนี้ก็ให้เราไปกดที่เก้าอี้ค่ะ จะมีเก้าอี้อยู่ตรงสระว่ายน้ำตัวนี้เลย อันนี้ให้เราไปกดที่กระดานกระโดดน้ำค่ะ เลือกคำสั่งที่เป็น สิบ นาทีค่ะ จากนั้นค่ะให้เราไปกดที่สไลเดอร์ แล้วก็ให้ซิมไปกดคุยกันนะคะ เลือกคำสั่ง Be Nice ค่ะ ค่ะ แล้วก็กดเล่นสไลเดอร์อีกรอบนึง ให้เล่นทั้งสองคนเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ให้ซิมเนี่ยกดคุยกันนะ จะต้องคุยตอนอยู่ในสระว่ายน้ำเท่านั้น คุยอีกรอบหนึ่งค่ะ เลือกคำสั่ง สี่ วินาที แล้วก็กดคุยกันอีกรอบหนึ่ง เลือกคำสั่ง สี่ นาที แล้วก็ไปกดคุยกับซิมที่แต่งชุดคอสเพลย์กระต่าย กดคุยอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปกดที่สไลเดอร์ค่ะ ค่ะ quest สร้างสระว่ายน้ำที่บ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ quest ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะ